วันที่ 10 มิถุนายน 2568 ท่านสมเกียรติ พานิชกิจเจริญ ประธานประชุมคณะทำงานคณะอนุกรรมการฝ่ายระดมทุนและทรัพยากร โครงการขับเคลื่อนโรงเรียนพัฒนาตนเองเชิงพื้นที่ TSQMA ปี 2567 จังหวัดสุรินทร์ โดยมีคณะผู้ทรงคุณวุฒิทุกภาคส่วน ศึกษานิเทศทั้ง 4 เขตจังหวัดสุรินทร์ ร่วมคิด ร่วมออกแบบ ร่วมนำเสนอ เรื่องการระดมทุนทรัพยากรในจังหวัดสุรินทร์ เกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้ โบราณสถาน มรดกทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญา ทรัพยากร และอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์กับการเรียนการสอน สู่ความเป็นพลเมืองสุรินทร์ สุรินทร์ Wi-Fi Communication ณ ห้องประชุมจรัญญานนท์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ ผลการดำเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์ และทุกท่านจะได้พบกับแหล่งทุนและทรัพยากรของจังหวัดสุรินทร์เร็ว ๆ นี้
ล้าแรงใจจนไหวหวั่น จะให้ลางานมานั่งเคียงก็ทำได้ มาอยู่ข้างๆ รับฟังปัญหาที่รุมล้อมใจ ยื่นผ้าเย็นให้ ซับเหงื่อใจให้บางเบา